มากันที่อีกหนึ่งเรื่องราวที่กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สำหรับดาราที่ออกงานอีเวนท์ถี่ยิบจนทำให้ไร้เวลาให้กับกองละคร ล่าสุดก็แววๆมาว่ามีคำสั่งประกาศสิทธิ์จากวิกหมอชิตออกมาค่ะว่านักแสดงคนไหนที่รับงานนอกมีสิทธิ์ตกงานค่ะแหมเจอนักแสดงสาวอย่างสาวใหม่ดาวิกาในฐานะที่เป็นหนึ่งในนักแสดงของวิกหมอชิตเนี่ยจะรู้สึกยังไงกับข่าวนี้มั่งนะคะ
คือน้องใหม่ฟังแล้วสะดุ้งนะคะ แต่น้องใหม่ไม่รู้ความจริง ไม่รู้ความจริงเป็นยังไงแต่สำหรับหนูเนี่ย ทางทางที่เขาจะจัดคิวคือ ละครขอมาแล้วก็จะล็อกไว้เลย แล้วก็ถ้าเขาคืนคิวมาเราก็ขออนุญาตค่ะ ไปไปรับงานข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องแจ้งกับทางกองอยู่แล้วว่า ถ้าว่างเราไปรับงานนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ
เคยได้ยินผู้ใหญ่คุยกันเรื่องนี้หรือว่ามีใครเตือนเตือนมาบ้างหรือเปล่า
สำหรับหนูยังไม่มีนะ
สัญญาของน้องใหม่กับช่องเจ็ดสีนี่กี่ปีแล้วครับ
น้องใหม่ไม่รู้เป็นจำนวนนะคะ แต่ว่าก็เหลืออยู่พอสมควรเลยค่ะ
ทำตัวดีประวัติไม่มีเสียสักอย่างใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ละค่ะ